ผมเกือบโดนแฟนทิ้งเพราะนอนกรนทุกคืนจนมาเจอสิ่งนี้ แฟนผมเป็นคนชวนให้ไปตรวจครับ เพราะว่าเขาแบบทนไม่ได้ละกรนดังมาก แล้วก็แบบกรนไม่หยุดดังแบบ <laughs> ดังแบบเขานอนไม่หลับเลยอะครับ ก็คิดว่าการนอนกรนมันปกติอยู่แล้ว ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอันตราย ก็เลือกตรวจที่โรงพยาบาล เพราะว่ามี benefit เยอะมากเลยอะครับ มันแบบเหมือนเขาเช็คลูกตา เช็คคลื่นสมองคลื่นหัวใจ แล้วก็แบบมีคนเฝ้าเราตลอดทั้งคืนนะครับ รู้ถึงแบบการนอนหลับแบบเชิงลึกอะครับ การฝันของเราด้วย มันก็ cover หมดเลย คือตอนแรกก็มีกังวลนะว่าแบบไปถึงจะหลับไหม เพราะว่าเคยเห็นรูปอะครับมันแบบพันอะไรหลายอย่างอยู่ แต่ว่าพอไปถึงก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ คิดว่ามันก็เหมือนพักโรงแรมเลย มันสบายใจขึ้นเยอะครับ โอกาสผิดคงน้อยกว่าเยอะ ผลตรวจจำได้ว่าตอนนั้นพอเปิดมาเนี่ยก็รู้สึกตกใจมาก คืนนึงแบบหยุดเกิน สิบ กว่าครั้งอะไรเงี้ยครับเหมือนกึ่งตายไปหลายรอบตอนนอน แล้วก็เป็นแบบนี้เกือบทุกคืนเลยอะครับ ก็คือตื่นมาเนี่ยจะรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยนี่คือความสดชื่นของคนอื่นเหรอแบบมันต้องรู้สึกอย่างนี้นี่เอง แต่ก่อนก็ไม่ได้รู้สึกผิดปกตินะ แต่แบบหลังจากนั้นนะค่อยรู้ว่าแต่ก่อนมันแย่ แนะนำให้เพื่อนเยอะมากเลยว่าต้องไปตรวจก่อน รู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลยที่ตรวจ sleep test คืนเดียวของการตรวจ sleep test อะทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนเลย เปลี่ยนในทางที่มันดีขึ้นมากๆ